สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ หวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตรเลขสถิติหวยนะคะ แอดขอลงคลิปนี้ 2 แนวทางนะคะ คลิปนี้เป็น 2 แนวทางสถิติหวยแล้วก็เม็ดเดียวเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาประหยัดเวลาประหยัดพื้นที่คลิปด้วยนะคะ ทุกคน เพราะว่าเนาะพูดให้มันครบ 10 นาทีนั่นแหละค่ะ แอดก็เลยลงไปในคลิปเดียวกันเลยนะคะ FC ก็ดูเอานะคะ ดูเอาชอบอย่างนี้แหละค่ะวิพินิจพิจารณาแล้วเอาไปเป็นข้อมูลวิเคราะห์กันดูนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมความหมานความเฮงความปังของวันจันทร์นะคะ แอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ กดรับชมคลิปรับชมโฆษณานะคะ โอ้ยอาจจะพูดสะดุดหน่อยนะคะ ขออภัยเลยค่ะ ทุกคนปากก็ยังไม่ดีค่ะ เจ็บปากยำพี่ซบเจ้าของอีกกรีดหลายค่ะกรีดหลายนะคะโอ้ย <laughs> กระโดดกระดองกระแดงกรีดหลายโซหลายโอ้ยยำพี่ซบเจ้าของอีกบานนี่โอ้ตายตายตายปากยืนปากยาวหลาย <laughs> FC ว่าเอ้าเฮฮาปาร์ตี้เนาะใครที่ได้แอดก็ดีใจด้วยเนาะใครที่ไม่ได้ก็สู้กันใหม่นะคะ ขอให้เป็นแนวทางเดินดี แนวทางที่หมาแนวทางที่เฮงแนวทางที่ปังนะคะ มันเป็นช่วงจังหวะสูตรช่วงจังหวะดวงนะคะ ดวงเราสมพงกันโป๊ะปะเราก็ได้นะคะ บางท่านอาจจะว่าเวลาเราตามทำไมถึงไม่มาว่าสันเอาก็ยังว่าช่วงจังหวะสูตรช่วงจังหวะดวงจริงๆล่ะค่ะทุกคน เวลาเราดูเราลุ้นทิปนี่โอ้ยเขาดีดีดีได้หมู่เขาได้กรีดได้กาดกันกลัวหมู่เขาสิได้กรีดเขาก็เจ็บหนักมากคือกันค่ะ ก็ตามเช่นเดียวกันนี่แหละเขาก็ตามไม่พักนะคะเขาก็สู้ไม่ถอยนะคะ มันก็ต้องมีสักวันแล้วเนาะหวยตามบ่ถืกจักเทื่อมันก็ท้อแท้เด้คน เฮาก็หยุดถืกงวดคักว่าซั่นเฮาก็คือบ่ไปถืกงวดแท้ว่าซั่นนี่แหละเขาเอิ้นดวงค่ะ ทุกคนดวงนะคะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละค่ะ เวลาเราไปมันก็จะไม่ได้ เวลาเราเขาได้กันเราก็ไม่ไปนะคะหวยวันจันทร์นี่มันสิตัวเฮาอยู่บ่เนาะสูตรนี้เนาะค่ะ สูตรเรียกแขกหรือเปล่านะคะ <laughs> เอาพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดูนะคะ ทุกคนเพราะว่าเน้นและย้ำนะคะ มันเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ เลขที่ได้มาจากการคำนวณเลยค่ะ ว่ากันไปตามสูตรตามการคำนวณนะคะแอดไม่รู้ว่าหวยจะมาไหมนะคะ แต่แอดก็อยากให้มันเข้าทุกงวดนะคะ อยากให้ FC ปังทุกท่านนะคะ ก็ลองดูค่ะลองดูนะคะ ก็ไปเบาๆค่ะ หวยลาวพัฒนาเราก็รู้กันเนาะปีนี้ทั้งปีนะคะ บางท่านอาจจะยังไม่ถูกเลยนะคะ อาจจะแบบว่าปีก่อนนี่โอ้ถูกเกือบทุกงวดนะคะ โอ้มันสถานการณ์มันต่างกันค่ะ เห็นเขาบอกว่าเปลี่ยนบริษัทอันนี้ใหม่นะคะโอ้เดาทางไม่ถูกเลยนะคะ เดี๋ยวก็เบิ้ลเดี๋ยวก็เรียงเดี๋ยวก็โอ้ยมาทุกแนวทางเลยนะคะลาวพัฒนาปีนี้ถือว่าโหดอยู่นะคะ ทุกคน มาสูงมาต่ำมาแล้วก็หาดักทางเอาค่ะ ดักทางเอานะคะ เดี๋ยวก็สูง งวดนี้ต่ำ เห็นบ่ เบิ้ล 00 แล้วมาออก 41 มันก็กระโดดเกินนะคะ มันก็กระโดดเกินบางทีนะคะ โอ้ย ฝากแต่อัจฉริยะก็จับบ่ถืกดอก ไอ้ที่เข้านี่แอดว่าฟลุกนะคะ เอามาดูแนวทางอันนี้กันก่อนนะคะ ทุกคน แนวทางสถิติก่อนเนาะ ดูสถิติหวยลาวพัฒนาก่อนนะคะ วันจันทร์นะคะ ทุกคนจะเห็นนะคะ อีตัวเก่านี่มันให้ 07 มันเด่นนะคะ 07 มันเด่นแล้วก็เป็นไปตามคาดนะคะ ทุกคนเห็นไหมนี่ ตัวเก่าที่สมุดเก่านี่ 4 มันมาเต็มเลยนะคะ 4 มันมาบนเยอะมากเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหมเนี่ย 4 4 4 4 นะคะ นี่ 4 6 6 4 7 นะคะ 7 6 4 8 4 6 นี่เห็นไหม แต่ว่างวดนี้มันมา 741 นะคะ 741 ซึ่งเป็นหวยที่อ้อ 14 ออกบนอยู่บ่อยอยู่นะคะ แต่ 741 นี่แอดรู้สึกว่าออกหรือยัง เหมือนเห็นอยู่ครั้งหนึ่งหรือเปล่านะคะ เอ๊ะ ไม่มีนะคะทุกคน โอ้ แต่ 71 ขึ้นบนบ่อยนะคะ แต่เรามาดูตัวเด่นตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ มันเป็น 07 เรามองด้วยตาเปล่าเราก็จะเห็นเนาะ มันเด่นกว่าเพื่อนนะคะ แต่ถ้ามาดูสมุดใหม่ของแอดนี่นะคะ สมุดตัวใหม่นะคะ เป็นสถิติ เก็บสถิติตัวใหม่นะคะ ทุกคน หวยก็ถือว่า 1 มันมาข้ามมาตัวนี้เลยนะคะ มันทิ้ง 69 เลยนะคะ ทุกคน มันทิ้ง 69 มาออก 74107 นี่มันมาตัวนี้เลยนะคะ นี่ 74107 เนาะ เราดูจากสถิติวันนี้ เอามาดูสถิติวันจันทร์กันบ้างนะคะ ทุกคน วันจันทร์มีอะไรบ้าง มันต้องเทียบกันทั้งสองเล่มนะคะ เพราะว่าตัวนี้พื้นที่มันเต็มนะคะ วันจันทร์นี่จับยากค่ะ วันจันทร์หวยกระโดดนะคะ นี่เห็นไหม วันจันทร์นะคะ มีตัวไหนเด่นบ้าง เด่นสุดก็คงเป็น 9 ละค่ะทุกคน เด่นสุดก็คงเป็น 9 เป็น 2 เป็น 5 อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ 925 เรามองด้วยตาเปล่าเนาะ เพราะว่าเลขมันกระจายนะคะ ทุกคนจะสังเกตเห็นนะคะ ว่าเลขมันเกือบเสมอกันทุกตัวเลยนะคะ เสมอกันทุกตัว เอาเรามาดูกันนะคะ วันจันทร์ที่ผ่านมานี่มันออกอะไรนะคะ วันจันทร์ที่ผ่านมามันออกอะไรเนาะ วสันติ วันจันทร์ที่ผ่านมามันออก 91989 นะคะ ซึ่งหวยออกสวยมากเลยนะคะ เอา 1 บ่แม่นสิมาทวงบัลลังก์บ่คะ 919 นะคะ 91989 ค่ะทุกคน วันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ วันจันทร์ที่ 14 มันออก 91989 ซึ่งวันจันทร์นะคะ ซึ่งวันจันทร์ทุกคนอันตราย มันหวยหามค่ะทุกคน เห็นไหมเนี่ย วันจันทร์นะคะ หวยหามมากเลย 811 040 919 หวยหามหมดเลยนะคะนี่ สถิติ 3 งวดนะคะ หวยหามหมดเลยนะคะ ทุกคน นี่เห็นบ่ เขาเอิ้นหยัง หวยหาบ หวยหามเนี่ยบ่คะ เออ นี่แหละ ตามนี่นะคะ หวยน่าสนใจนะคะ หามเบิ้ลบ่ค่ะ เอาบ่แน่ได้ 00 ก็ยังจะมานะคะ มาดูเม็ดเดียวของเรากันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ไปต่อกันเลยนะคะ เม็ดเดียวเนาะ ของงวดวันจันทร์ที่ 21 นะคะ วันจันทร์ที่ 21 แอดให้ไปที่ตัวไหนนะคะ แอดให้ไปที่ตัวไหน เรามาดูกันเลยนะคะ อันนี้นะคะ เบิ้ลหามนะคะ น่าสนใจมากๆ เลยนะคะ แต่ตัวที่แอดจับได้มันคือคนละตัวกันเนาะ บาด 919 89 หวยออกสวยมากเลยนะคะ ทุกคน หวยออกสวยๆ เนาะ แต่ว่าอันนี้ก็ 9 เยอะนะคะ 9 เยอะมากเลยทุกคน โอ้ย 9 เด่นเด้ กระจัดกระจายเลยนะคะ ไม่รู้จะยังไงนะคะ วันจันทร์นี้ก็ขอให้เดินดี ขอให้สูตรเดินดี ขอให้สูตรปังอีกนะคะ เอามาดูกันเลยนะคะ เม็ดเดียวแอดได้อะไรนะคะ ว่ากันไปตามสูตรตามแนวทางเลยนะคะ ทุกคน วันจันทร์นะคะ หวยแอดยังอยู่ที่เดิมนะคะ สำหรับสูตรเม็ดเดียวนะคะ ให้ไปที่ 4 นะคะ สูตรแอดให้อย่างนี้นะคะ ทุกคนชอบไหมก็พินิจพิจารณาวิเคราะห์กันดู ว่ากันไปตามสูตรเด้อ 48 49 40 41 42 ยังอยู่ที่เดิมนะคะ เพิ่มเติมคือเราจะถูกอีกนะคะ ลาวพัฒนานะคะ งวดประจำวันจันทร์ที่ 21 นะคะ งวดประจำวันจันทร์ที่ 21 ตุลาคมนะคะ 21 ตุลาคมเนาะ ให้ไปที่ 4 ค่ะ เม็ดเดียวนะคะ 4 เม็ดเดียว 48 49 40 41 42 นะคะ ฟังแอดให้ละเอียดเด้อ เอามาดูสถิติค่ะ โอ้ย ข้อยอยากเห็นอันโตที่เจ้าจับเม็ดเดียวนั่นดอกว่า สถิติเม็ดเดียวนั่น ก็ว่ากันไปตามสูตร ก็ว่ากันไปตามแนวทางเนาะ ใส่ละเฮ้ย ว่ากันไปตามสูตรตามแนวทาง มักกะจัด ขัดกะผ่านค่ะ 4 นะคะ 48 49 40 41 42 นะคะ ซึ่งนะคะ 40 นี่มันออกอยู่เด้ โจร 400 นะคะ โจร 400 เนาะ ของงวดวันจันทร์ วันจันทร์นี่เป็นหวยหามนะคะ ถือว่าน่ากลัวเลยนะคะ วันจันทร์ เอาใส่เลยเฮ้ย เดี๋ยวค่ะ แอดหาก่อน <laughs> หาก่อนค่ะ มันอยู่เล่มเดียวกันเนาะ สมุดเล่มนี้ โอ้ ใช้ได้ดีอยู่เด้ <coughs> โอ้ย ขออภัยค่ะ สำลักน้ำลายเจ้าของ เอ้า นี่นะคะ ทุกคนนะคะ เป็นสถิตินะคะ สถิติเม็ดเดียวมาจากงบน้อยนะคะ นี่แอดเอามาจากตรงนี้เลยนะคะ เอามาทำเป็นเม็ดเดียวให้ทุกท่านนะคะ นี่เลยคือสถิติของมันนะคะ สถิติงวดนี้ให้ไปที่ 4 นะคะ ส่วนสูตรงบน้อยงวดนี้ให้ 45 นะคะ พี่น้องเลยนะคะ 45 42 นะคะ เม็ดเดียวให้ไปที่ 254 นะคะ นี่งวดก่อนนะคะ เอ้ย งวดก่อนเกือบเป็นซ้อว่าซั่น เอฟซีว่า งวดก่อนเกือบเป็นซ้อว่าซั่น เอา ว่ากันไปเนาะทุกคนเนาะ นี่นะคะ 814 นะคะ ทุกคน 814 หวยออก 741 เอ้ย จะแม่นเฮ็ดบาปเนาะ อันนี้ก็เข้าไปตรงๆ เลยนะคะ สองตัว อันนี้ก็สำหรับงบน้อยนะคะ ท่านที่แบบว่า โอ้ย ทำไมให้หลายตัวจัง สูตรนู้นสูตรนี้ไม่มีแบบว่างบน้อยๆ บ่แอดว่าซั่น สายงบน้อยไม่ต้องน้อยใจนะคะ แต่จะเข้าไหมนั่นแอดไม่รู้นะคะ เข้าไหมไม่เข้าไม่รู้นะคะ แอดก็เฮ็ดตามสูตรให้ค่ะ งวดนี้นะคะ ให้ไปที่ 4 4 ยังอยู่นะคะ ว่าซาน สูตรว่าจังซั่น ได้สูตรว่าจังซั่นเนาะ 45 42 นะคะ แอดจับได้นะคะ คือ 45 แล้วก็ 42 นะคะ เม็ดเดียวนะคะ ให้ไปที่ 254 ค่ะ เม็ดเดียวคือ 254 นะคะ เราก็มารอดูสูตรหลักนะคะ ว่าแอดจะจับตัวไหนเพิ่มอะไรยังไงนะคะ 4 นะคะ พอ 4 ปุ๊บมันมีตัวชนอยู่นะคะ ก็คือ 42 เนาะ มีตัวชนอยู่ 42 ค่ะ 42 คู่เดียวนะคะ มีตัวชน 45 ไม่มีนะคะ เอ๊ะ หรือจะมาพี่น้องแล้วบ่นี้เนาะ นี่นะคะ แอดก็เลยแยกออกมาทำเป็นสูตรเม็ดเดียวให้นะคะ เอามาจับกับชุด 25 คู่นะคะ เพราะว่าแอดรู้สึกว่ามันโอเคดีนะคะ แอดก็เลยทำตามนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เพราะว่างบน้อยนี่สำหรับคนชอบน้อยๆนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ แต่จะเข้าไม่เข้าอย่ามาว่ากันเด้อ เพราะว่าแอดก็หลายสูตรหลายตัวหลายแนวทางเนาะทุกคน จะเข้าไม่เข้าพินิจพิจารณาวิเคราะห์กันดูเลยนะคะ 4 นะคะ 4 เม็ดเดียวนะคะ 45 42 นะคะ 3 ตัวจับได้ 254 ขอให้มาค่ะ ขอให้มานะคะ อย่าผิดหลายหลักร้อยนะแม่เนาะ แต่เสียดาย นี่นะคะ ที่มาของอันนี้เป็นสถิติของเม็ดเดียวเลยนะคะ เอา สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อน ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ เน้นและย้ำนะคะทุกคน เพราะว่าวันจันทร์นี่มันออกหามนะคะ ออกหาม 3 งวดติดแล้วนะคะ หวยมาหามมาเบิ้ล 3 งวดติดแล้วนะคะ แล้วก็งวดนี้มัน 400 นะ โจร 400 นะคะ งวดนี้สิตัวใดแล้ว ตัวไผตัวมันแล้ว วันจันทร์ซะด้วยนะคะ วันจันทร์หวยปราบเซียนค่ะทุกคน วันจันทร์หวยปราบเซียนนะคะ เอาไปพินิจพิจารณา แล้วก็วิเคราะห์ดู ดูสถิติที่ออกวันจันทร์นะคะ นี่เลยสถิติที่ออกวันจันทร์ค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ